สวัสดีครับ วันนี้ผม Benzchowalit นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการทำ Mask Transition นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่เราต้องเตรียมก็คือ1นะครับ คือเราต้องมีวิดีโอหลักที่เราจะเอาไว้ทำการเปลี่ยนฉากนะครับ อย่างเช่นผมจะทำ ปัดผ่านหน้าจอแบบนี้นะครับเอามือปัดผ่านหน้าจอแบบนี้ แล้วให้หลังมือผมเนี่ย ครับ เป็นคลิปที่2ตามมานะครับ หลังจากที่ผมเอามือปัดแล้วคลิปที่2จะเปลี่ยนตามมือผมเลยนะครับ เปลี่ยนไปเป็นคลิปที่2นะครับ การทำ Mask Transition นะครับ มันจะมีวิดีโอหลักๆอยู่2วิดีโอนะครับ ที่เราต้องมี 1 คือวิดีโอที่เราจะทำการ Mask Transition 2 ก็คือ วิดีโอ ที่เราจะโชว์เป็นลำดับที่2นะครับ คือหลังจากที่มือเราผ่านไป การทำ Mask Transition บางคนก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร เดี๋ยวก็มาลองทำตามกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างคลิปให้ดูนะครับ ว่าการทำ Mask Transition นี่จะเป็นยังไงหนึ่งเลยนะครับ เรามาเปิดแอป kinemaster นะครับ เพราะวันนี้ผมจะทำผ่านแอป kinemaster นะครับ กดสร้างวิดีโอนะครับ เลือกวิดีโอหลักก่อนนะครับ วิดีโอที่1ก็คือ ผมได้ทำการตัดไว้แล้วนะครับ วิดีโอที่ผมทำไว้นะครับ
ดูคลิปนี้นะครับ
จะบอกว่า ไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับ
ดูคลิปนี้นะครับ
ทีนี้ สังเกตดูครับ จุดเริ่มมันก็จะ จุดเริ่มก็จะอยู่ประมาณ ตรงนี้ครับหลังจากมือจะมีช่องว่างอยู่ นิดนึงนะครับ เราจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากที่มือปัดผ่านไปเนี่ยครับ หลังจากที่มือปัดผ่านไปนะครับ ผมจะให้มันเป็นคลิปที่2นะครับ ตามมือออกมาเลยนะครับ นี่ก็คือการทำ Mask Transition นะครับ เรามาดูจุดเริ่มก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยว เราเลื่อนหาจุดเริ่มก่อน เพื่อใส่ฉากเขียวนะครับ ฉากเขียวคืออะไร ฉากเขียวก็คือวิดีโอที่ผมเคยสอนไปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้ดูบนนี้นะครับ การทำฉากเขียว แต่นี้มันเป็น อะไรที่มันจะซับซ้อนกว่า ที่ผมคลิปที่เคยสอนไปในครั้งที่แล้วนิดนึงนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยคลิปที่สอนไปเนี่ย จะเป็นการทำฉากเขียวแบบใส่ตัวหนังสือง่าย ๆนะครับ แต่ครั้งนี้มันจะซับซ้อนกว่านิดนึงนะครับ หลังจากที่ผมได้จุดเริ่มตรงนี้นะครับ สังเกตจะมีช่องว่างอยู่นิดนึงนะครับ ถัดจากมือผมไปนะครับ เรามากด layer นะครับ กดวาดเขียน เปลี่ยนสีก่อนนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปร่างนะครับ ให้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เราก็วาดรูปสี่เหลี่ยมไปเลยนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดถูก ทีนี้เรามา rotate นะครับ เรา rotate แล้วก็ เราย่อขยายได้นะครับตอนนี้ เนี่ย หลังจากมือผมที่เป็นช่องว่างผมจะใส่เป็นสีเขียวนะผมจะให้มันเป็นสีเขียวตามมือผมไปเรื่อยๆนะครับ และที่ผมจะให้ทำเป็นสีเขียวตามมือผมไปเรื่อยๆนี่เพื่ออะไรเดี๋ยว เพื่อนๆลองทำตามไปดูนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูตอนจบนะครับว่ามันจะเป็นยังไง หลังจากที่ผม ใส่สีเขียว หลังจากที่ผมทำรูปร่างสี่เหลี่ยมสีเขียวเป็น หนึ่งรูปถัดจากมือผมไปแล้วนะครับ ทีนี้ เราต้องทำการ เขาเรียกว่าเป็นการ keyframe นะครับเพื่อ เหมือนประมาณว่าให้วัตถุสีเขียวเนี่ยครับ เกาะตามมือเราไปเรื่อยๆครับโดยที่เราเป็นคนกำหนดเองนะครับเราต้องกด keyframe ที่รูปกุญแจนะครับบนถังขยะ แล้วเราก็เลื่อนคลิปเราไปนะครับสัก1แท็บครับไปทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วก็เรากดบวก แล้วก็เราก็เลื่อน ตัวกรอบสี่เหลี่ยมที่เราสร้างไว้นะครับพามือไป ปิดมือเราไว้ ให้มันเนียนที่สุดนะครับ ถ้ารูปที่เราสร้างไว้เนี่ยยังไม่เนียนหนึ่งรูปมันยังปิดไม่หมดนะครับเราสามารถก๊อปไอตัวสีเขียวเนี่ยครับ เพิ่มขึ้นมาได้นะครับโดยกดเข้าไปจิ้มลงไปไอที่สีส้มๆเนี่ยครับ กดจุด3จุดนะครับคัดลอก มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรูปนะครับ เราก็ทำการกด keyframe เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เลื่อนไป ทีนี้ เราก็เลื่อนคลิปไปอีกหนึ่งแท็บนะครับเอาไปทีละนิดนะครับมันจะได้เนียน และกด ที่กุญแจเหมือนเดิมนะครับกดบวกแล้วเราก็เลื่อนกรอบสีเขียวตามมือไปนะครับ แล้วก็เลื่อนไปอีกนะครับ แล้วก็เลื่อนไปอีกนิดนึงแล้วก็กดบวกเหมือนเดิมครับ แล้วก็เลื่อนไปอีกหนึ่งแท็บนะครับทำไปทีละแท็บนะครับเรื่อยๆกดบวก แล้วก็เลื่อนไปนะครับเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ กดบวก แล้วก็เลื่อนไป ถ้ายังไม่เนียนก็ ถ้ามันยังไม่เนียนก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ สามารถเอา2รูปเนี่ย มาแปะชนกันได้นะครับ ผมจะเลื่อนตัวนี้ตามมาด้วยนะครับเพื่อให้มันเนียนที่สุดนะครับ กดบวก แล้วก็ตามมาครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนจบนะครับ แล้วก็ทำให้มันเนียนที่สุดนะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ การที่เราเปลี่ยนฉากโดยการทำ Mask Transition โดยใช้มือปัดผ่านเนี่ยครับ มันจะแทบมองไม่เห็นเลยนะครับเพราะมันใช้เวลาเร็วมากครับอาจจะไม่ถึง1วิด้วยซ้ำนะครับในการเปลี่ยนฉากนะครับ เรากดบวก เรากดตามไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนฉากไปนะครับไปเรื่อยๆ ให้มันเนียนที่สุดนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ กดบวกมันจะเลื่อนไป ไปเรื่อยๆนะครับมันต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะครับ แต่หลังจากเราชำนาญแล้วเนี่ยผมคิดว่าคงใช้เวลาไม่นานแล้วนะครับ ในการทำแต่ละคลิปในการทำ Mask Transition ในแต่ละคลิปมันจะใช้เวลาไม่เยอะนะครับเพราะเรามีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ โอเค กดสร้าง keyframe ไปเรื่อยๆนะครับให้มันเนียนที่สุดไปเรื่อยๆ นี่ก็คือ จะเป็นตอนจบนะครับ เราจะเพิ่มไปเรื่อยๆหรือเราจะ ลากบิดยาวก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้เนียนเนี่ยก็ทำไปตามมือไปเรื่อยๆ ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ นี่เราจะบิดมันไปเลยนะก็ได้นะครับใน ค ขั้นตอนนี้เราอาจจะ ขยายให้เต็มจอแล้วก็ เลื่อนปิดหมดเลยก็ได้นะครับ บางคนก็อาจจะงงนิดนึงครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ จากเสร็จแล้วเราลองมาเล่นดูนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้
ดูคลิปนี้นะครับ
มันจะเป็นฉากเขียวตามมือเราไปนะครับ
ดูคลิปนี้นะครับ
แล้วไอ้ตัวที่เป็นเขียวๆเนี่ยครับ ผมจะให้มันเป็นคลิปที่2นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ จะออกมาเป็นยังไง
ดูคลิปนี้นะครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับ เรากด export ไฟล์ไปก่อนเลยนะครับ เลือกเป็น 30 เฟรม 30 เฟรม per sec ก็ได้นะครับ ไฟล์นี้ใครจะสร้างเป็น 2K หรือ 4K ก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น Full HD นะครับ กด export ผมคิดว่าก็ การทำแบบนี้นะครับ เป็นการฝึกเราไปในตัวนะครับ แล้วก็ฝึกความอดทนนะครับ คือถ้าเราทำบ่อยๆ เราก็จะมีความชำนาญ และอีกอย่างนึงนะครับ เราสามารถเอาไป adapt ใช้กับการที่ทำคลิปอื่นๆได้อีกนะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้เรากด สร้างคลิปใหม่ โดยครั้งนี้ คลิปที่ผม Export ไว้เนี่ย ผมจะเอามาอยู่เป็นคลิปลำดับที่2นะครับ แล้วก็คลิปที่ตามมือผมไปเนี่ย จะให้มาอยู่ลำดับที่1 สมมติว่าผม หลังจากที่ผมพูดว่าไปดูคลิปนี้กัน ก็คือหลังจากคลิปให้ไปดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็คือหลังจากมือผมไปเนี่ย จะให้เป็นคลิปที่2 แต่ผมจะ กด Import เข้ามาก่อนเป็นอยู่เป็นลำดับที่1นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะงงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ อย่างเช่นผมจะบอกว่าไปดูร้านนี้กันก็ได้นะครับ ผมจะใส่คลิปที่2ลงมาก่อน ผมจะใส่คลิปที่2ลงมาก่อนนะครับ แล้วคลิปที่เราทำไว้เมื่อกี้เนี่ย เราจะเอามาซ้อนเป็น layer นะครับ เดี๋ยวพอเพื่อนๆดูแล้ว ดูผมทำแล้วเพื่อนๆก็จะเข้าใจเองว่าทำไมถึงต้องเอามาซ้อนนะครับ และทำไมถึงต้องมีฉากเขียว แล้วก็กด layer นะครับ กด media กดที่ วิดีโอ แล้วก็กดเลือกคลิปที่เรา Export มาเมื่อกี้นะครับ กดแบ่งหน้าจอให้มันเต็มหน้าจอนะครับ ถ้าเรากดเล่นแบบนี้ ถ้าเรามาดูแบบนี้นะครับ มันก็จะเห็นแค่ เป็นวิดีโอที่เราทำฉากเขียวไว้เฉยๆนะครับ แต่ที่ผม จะมาสอนวันนี้ก็คือ Mask Transition ใช่ไหมครับ เราก็มากดที่คลิปที่ 2 ที่เรากด เลือกลงมาเป็น เราก็กดเลือกคลิปที่ 2 ที่เป็น layer ของเรานะครับ แล้วเลื่อนลงมาที่ chroma key นะครับ กดเปิด แล้วก็เนี่ยถ้าเรากดเลื่อนซ้ายขวาตรงนี้เราสามารถเลื่อนลองเล่นดูได้นะครับ ถ้าเรากดไปทางนี้มันก็จะไม่ค่อยเนียนนะครับ เรากดมา ก็มันจะมีจุด ของที่โปรแกรมมันตั้งไว้อยู่นะครับ ว่า ความพอดีของมันจะอยู่ประมาณไหน ทีนี้กดถูกนะครับ แล้วเรามาลองเล่นดูอีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้ ไอ้ที่ผมบอกที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เนี่ย จะมาดูว่ามันเป็น Mask Transition ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับผมจะกดเล่นให้ดูนะครับ แต่ผมลองเล่นดูแล้วมันมีคลิปที่1นะครับ เนี่ย คลิปที่1นะครับ มันมีเสียงแทรกของคลิปที่1มาอยู่ ถ้าเราอยากให้เนียนนะครับ เราดูก่อนนะครับว่าเราจะตัดประมาณไหน ประมาณนี้ครับ 1.928 วินะครับ การใช้ keyframe ของเสียงก็คือ มาที่ระดับความดังเสียงนะครับ เราก็เลื่อนมา ที่ที่เราต้องการลดเสียงนะครับ เหมือนเช่นตรงนี้นะครับ เรากดบวกไป นี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ระดับความดังเสียงนะครับ เรากดลดเสียงนะครับ มาตรงนี้ ทีนี้นะครับต่างจากเล่นวิดีโอแล้วนะครับ ลองดู ก็คือช่วงที่ผมพูดเนี่ยจะไม่มีเสียงนกแทรกแล้วนะครับ แล้วหลังจากที่ มือปัดผ่านไปแล้วคลิปที่2เล่นขึ้นมาเนี่ยครับ ก็จะมีเสียงนกตามขึ้นมาด้วย ก็คือวันนี้หลักๆก็จะมาสอนเรื่องการทำ Mask Transition นะครับ แล้วก็ทำ Mask Transition ในครั้งนี้ก็จะได้ในเรื่องการทำ Keyframe ไปด้วยนะครับ ทั้งเรื่อง Keyframe ในเรื่องเสียง แล้วก็การทำ Keyframe ของภาพ Green Screen นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับในการทำ Mask Transition นะครับ หวังว่าคงได้ ประโยชน์ไปไม่น้อยนะครับ คลิปถัดไปนะครับ ผมจะมาจัดห้องนอนนะครับ ที่เป็นห้องที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เอามาทำเป็น ห้องสตู เพื่อเอาไว้ถ่าย YouTube และ จะมาสอนการจัดแสงไฟนะครับลองมาดูนะครับ หลังจากที่จัดห้องจัดไฟแล้ว มันจะดูดีขึ้นแค่ไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมในครั้งถัดไปนะครับ